สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้เอานำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ จริงๆนะเราไม่อยากจำกัดระยะเวลาหรอกแต่ว่าทำออกมาทุกเดือนดังนั้นเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาดูเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะดูได้เป็นราศีลัคนาก็ดูได้นะคะ ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวอะไรก็ตามแต่ที่คุณมีราศีนั้นๆอยู่ในชาร์ตเกิดของคุณคุณดูได้เลยเนาะเราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็การนับวันก็จะเป็นแบบตะวันตกเช่นเดียวกันดังนั้น ถ้าคุณไม่ทราบว่าตะวันตกของคุณคือราศีอะไร ใต้คลิปนะคะ มีรายละเอียดบอกไว้ให้หมดแล้วเนาะเช็คดูได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าชอบการอ่านสไตล์เรานะ เราจะไม่อ่านไพ่เอาใจใครนะ และที่สำคัญเราจะไม่ทำให้ทุกคนเสียเวลาชีวิตโดยการที่อ่านอะไรดีๆ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมนุษย์เรามันไม่ได้มีเรื่องดีเกิดขึ้นตลอดถูกไหมเอ่ย ดังนั้นเราขออ่านกลางๆตามที่ไพ่ออกมานะคะแล้วถ้าชอบการอ่านแบบที่เราอ่านแบบซื่อสัตย์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่ให้การสนับสนุนโดยการดูโฆษณาให้จนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ค่ะ ชาวราศีเมถุน เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ แล้วจากนั้นค่อยมาดูเรื่องความรักกันเนาะ มาดูซิว่าการงานของชาวราศีเมถุน จะเป็นอย่างไรบ้าง เราก็มีชาร์ตเกิดที่เป็นราศีเมถุนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้เบื่อมาก <laughs> จะเบื่อไวมาก อ่ะ ดูสิมีอะไรน่าสนใจ อัปเดตกันงาน ว้าว The Moon Reverse ใช้ได้ ดีค่ะ ดีดีดี เกิดเป็นเมถุนต้องรู้ทุกเรื่องใช่ไหม ถ้าเราอยากรู้อะไรเราต้องรู้ อ้าว Two of Cups Reverse ค่ะ จะเบื่ออีกไหมคอยดู <laughs> แต่เรายังเบื่ออยู่นะ <laughs> โอเค Five of Swords Upright แต่เบื่อแต่คุณก็จะพยายามแสดงออกว่า ฉันโอเคดีจ้า งานจะได้ไม่พังใช่ไหม ไพ่มันขึ้นมาประมาณนี้เลย <laughs> โอ้อะไรอีก Queen of Wands Upright ดีแล้วค่ะเมถุนเก็บความเบื่อไว้กับตัว เอาเงินก่อนเนาะ อืม Seven of Pentacles Upright ใช้ได้ดีเบื่อแต่ทน ไฟแรงอยู่นะคะ แต่ยังเบื่ออยู่ <laughs> The Empress Upright ถ้าทำงานในบริษัทหรืออะไรต่างๆ นานานะคะ เจ้านายเอ็นดูด้วยนะเมถุน หรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวลูกค้าต่างๆ ก็ชอบในความเป็นคุณ เพราะดูกล้าได้กล้าเสียถึงแม้จะเบื่อแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว มันจะมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณทำสนุกสนานในชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน ดีมาก <laughs> หาอะไรทำไปค่ะ อ้าว Death Upright จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างใหญ่ ดูซิมีอะไรซึ่งมันน่าจะดีนะ เพราะว่าไพ่ออกมาดีทั้งนั้นเลย โอ้ ดีมากค่ะ Ace of Swords Reverse นี่คุณคะเราจะบอกว่าไพ่คุณดีดีแหละ เพราะว่าดูเหมือนเป็นพวกกล้าได้กล้าเสีย ไม่ค่อยกลัวอะไร เปลี่ยนก็เปลี่ยน เพราะเป็นคนไม่ชอบอะไรจำเจอยู่แล้ว นี่คือข้อดีของเมถุน Ace of Swords Reverse แต่เราจะเตือนอยู่อย่างหนึ่งนะ และดูเหมือนว่ามีใครสักคนหนึ่งนี่แหละที่อาจจะอยากให้คุณไปร่วมงานกับเขาหรือทำอะไรก็ตามที่ แลดูจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้เขามากกว่าเอื้อประโยชน์ให้กับคุณเอง ดังนั้นปฏิเสธไปค่ะ <laughs> อันนี้ต้องแนะนำตรงๆเลยว่าปฏิเสธไป แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องได้ผลประโยชน์น้อยกว่า แล้วถูกเขาเอาเปรียบ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราจะบอกอยู่อย่างหนึ่งเลยว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับงานการของคุณการเงินของคุณก็ตาม มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งมาจากตัวคุณเองนี่แหละ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่อ่ะง่ายๆอย่างเราเราก็บอกว่าเราเป็นคนขี้เบื่อขี้เบื่อไว ทำอะไรแล้วบางทีแป๊บๆโอ้เบื่อแล้วยังไม่เสร็จเลยเบื่อแล้วเพราะฉะนั้นไพ่วันนี้ไพ่แนะนำว่าให้เอาไอ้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 นิสัยอย่างนั้นอะทิ้งไปก่อน ไปทำงานให้มันจบอ่ะงานที่คุณเริ่มสร้างไว้นี่ไง Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญสร้างเริ่มไว้ได้เยอะมากแล้ว ไปทำให้มันจบเพราะไอ้งานตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณได้เงิน อันนี้พอมาพูดถึงตรงนี้เราก็เมถุน เราต้องกลับไปคิดแล้วเอ๊ะ มันมีอะไรบ้างที่เราทำค้างคาไว้แล้ว ถ้าเราทำมันเสร็จเราจะได้ตังค์ ไปหาร่วมกันค่ะ <laughs> คุณก็ไปหาของคุณเราก็ไปหาของเราไปดูซิว่ามันมีโปรเจกต์งานอะไรบ้างที่เราทำค้างไว้ละ มันยังไม่เสร็จสักที อันเนี้ยมันจะช่วยเป็นเงินให้คุณได้ ดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณเบื่อบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำซ้ำๆซากๆอยู่นะ ถ้าเลิกทำมันไม่ได้ ไปหาอะไรทำเพิ่มมา โดยอย่างที่เราบอกว่าเมื่อกี้ไองานที่มันค้างไว้อะ น่าจะเป็นงานเก่าๆแล้วล่ะ ที่คุณลืมมันไปสักพักหนึ่งว่าคุณทำมันไว้ ลองไปขุดคุยดูค่ะ เพราะมันจะได้ตังค์พลังงานของคุณดีมากเลยนะ แต่คุณแค่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ใครมาจ้อแจ้ล่ำไรกับคุณแค่นั้นเอง แบบลักษณะไม่ชอบให้ใครมาจุกจิก คือสั่งงานแล้วคือสั่งทีเดียวจบอย่ามาซ้ำเซ้าซี้ประมาณนั้น แล้วก็ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมมันโอเค เพราะอะไร เพราะคุณค่อนข้างเก็บความรู้สึกคุณไว้ คุณไม่ได้แสดงออกว่า คุณไม่ชอบที่ใครก็ตามมา จำจี้ช้ำชัยแล้วก็เซ้าซี้กับคุณ ดังนั้นดีมากค่ะ อย่างที่เราบอกแหละ เบื่อแค่ไหนก็ตามเก็บไว้กับตัวเอง แล้วค่อยเอาไประบายลงที่ไอเดียอื่นๆ เพราะดูแล้วคุณค่อนข้างเป็นคนที่หัวคิดสร้างสรรค์แล้วก็ครีเอทีฟพอสมควร ดังนั้นเอาความเบื่อตรงเนี้ยไปเริ่มสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ๆของคุณดีกว่า และที่สำคัญเลยนะคะ ดูเหมือนคุณจะเป็นคนที่มีความรู้รอบด้าน โดยเฉพาะช่วงนี้ อารมณ์เหมือนประมาณว่าสถานการณ์รอบโลกเป็นยังไงสถานการณ์การเงินนู่นนี่นั่นธุรกิจอะไรยังไงดูเหมือนคุณจะรู้ รู้และรู้เยอะกว่าชาวบ้านเขาด้วย ดังนั้นเอาตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ แต่อย่างเดียวที่ไพ่เตือนนั่นแหละ ก็คือว่าให้ระมัดระวังเรื่องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งมาชักชวนให้เราไปช่วยเหลือเขาเรื่องการงานโดยที่พูดจาให้มันเยอะเกินจริงอะอย่างเช่นอ่าเอาไปเลยคนละครึ่งนะ เธอทำไปครึ่งหนึ่งเธอได้ไปครึ่งหนึ่งเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งกันอย่างนี้ แต่พอทำไปแล้วจริงๆเอาเปรียบเรา ดังนั้นให้ระมัดระวังให้ดี อันนี้คล้ายๆของราศีกุม ราศีกุมคล้ายๆกันอยู่อย่างหนึ่งคือ อย่าให้ความใกล้ชิดความสนิทสนมมาทำลายการเงินเรานะคะ เพราะอะไรที่เราทำลงไปแล้วเราควรที่จะได้รับมันตามสัดส่วนที่เราควรจะได้รับเนาะ แล้วก็อย่าลืมเอานิสัยขี้เบื่อที่ทำอะไรไม่จบทิ้งไปด้วย เรานี่เป็นนะ เอาจริงเราเป็น แล้วมันก็ย้อนแย้งกันเพราะว่าเราเป็นคนราศีพิจิกที่เป็นราศีเกิด แต่ว่าราศีอื่นๆที่เป็นเมถุนก็เยอะ แล้วเราก็จะขี้เบื่อไวมาก แต่พิจิกเป็นทางคนที่ทำอะไรแล้วทำจบไง ดังนั้นมันก็จะขัดแย้งอยู่ในตัวเราเนกอะไหม จะทำต่อดีไหมเนาะ หรือว่าจะเลิกหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย เราเข้าใจคุณนะว่า มันไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจนะ แต่มันเกิดความเบื่อนั่นแหละอะ คือมันไม่สนุกแล้วอะ ใจมันไม่ได้มันก็ไม่อยากไปต่อ เพียงแต่ตรงเนี้ยเขาบอกใจไม่ได้ยังไงก็ต้องไปต่อ เพราะมันคือตังค์นะคะ ลองดูเนาะ มา เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิ มีอะไรจะบอกบ้าง โอ้ เอ้า มันดีต่อใจอยู่ค่ะ อาจจะเบื่อมันมาก่อน แต่พอกลับไปทำใหม่มันเหมือนชิ้นงานใหม่ละ ก็จะรู้สึกสนุกกับมันอีก ลองดูเนาะ ดีต่อใจเวลามีเงินดีต่อใจทั้งนั้น แล้วแขนเสื้อเราก็จะไปปัดพ่ายพังพินาศหมดเลย <laughs> อ่ะโอเค Nine of Pentacles โอ้ไม่ใช่ Nine King of Pentacles โอเค เรารู้แล้วแหละว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณคือคือคุณคืออะไร ไพ่อยากจะแนะนำชาวเมถุนว่าเมถุน เรารู้นะว่าเมถุนเป็นคนขี้เบื่อ ดังนั้นเมถุนลองคิดแบบนี้ไหม เราหยิบไอ้นี่ออกมาทำ เราไม่ได้คิดว่าเราทำงาน เราคิดว่าเราทำมันเล่นๆ แต่ได้ตังค์จริงนึกออกปะ เราเราเป็นนะ เอาจริงๆ เราเคย เราเคยแนะนำหลายๆคนที่มาดูดวงด้วยว่า ถ้ามันเบื่อลองแบบนี้ไหมโกหกตัวเอง เราต้องโกหกตัวเองให้ได้ว่า เราทำมันเล่นๆไม่ได้จริงจัง แล้วเราไม่ต้องไปบังคับตัวเอง ทำเท่าไหนได้เท่านั้น อ่ะวันนี้ทำเท่านี้พอ อ่ะวันนั้นมาทำเพิ่มต่ออะไรก็ว่าไป มันจะได้ไม่ถึงจุดที่เราเบื่อ แล้วมันจะไปได้เรื่อยๆนะคะ ลองดูเนาะ ไพ่ออกมาถามว่าดีไม่ดี <laughs> ดีเหมือนเดิม มันไม่ได้แย่ มันแย่ที่ตรงไหน อารมณ์แค่นั้นเอง เราเข้าใจคุณค่ะ เราอยู่เรือลำเดียวกัน เพราะว่าเราก็เป็น <laughs> หมดอารมณ์ง่ายมาก แป๊บๆ โอ๊ย ไม่มีอารมณ์ทำต่อแล้ว อะไรประมาณนี้เนาะ ลองดู ลองดู มา มีอะไรเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนที่อัปเดตกันบ้างวันนี้ ดูสิ ความรักของชาวเมถุน ชาวเมถุนจะจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์ต่างๆนะคะ ไอเดียล้นสมองตลอด เราก็ทำไม่ทัน เราก็เซ็งทีเนี้ย สรุปไม่ได้ทำสักอย่าง เราก็เป็น <laughs> มาดูความรักสิ โอเคจ้า The Star Reverse Star Reverse นะ คุณกำลังรู้สึกหมดหวังกับเรื่องความรักหรือเปล่า หรือคนรอบๆตัวคุณที่เป็นคู่กรณี ส่วนอันนี้นะลูก อ้าว Two of Pentacles Reverse อืม มันก็ดูไม่ได้ติดขัดอะไรนี่ แต่ดูเบื่อ แค่นั้น อืม Judgment Upright อ๋อเข้าใจคุณแล้วแหละเมถุน <laughs> Magician อันนี้ก็ไพ่ขวตัวคุณเองเลยนะคะ กับราศีกันย์ Reverse นะคะ Magician Reverse อันนี้อะไร Six of Pentacles Upright อ้าวโอเค เราเข้าใจแล้ว ต่อมา Six of Swords จะ move on แล้วนะ จะ move on แล้วนะ แต่ไปไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าคุณหรือเขาไปปรับเปลี่ยนบทบาทกันเนาะ Ten of Swords Reverse ค่ะ เอ้ย ถ้าการ move on มันคือภาระทางใจก็ไม่ต้องไป ก็อยู่มันตรงนั้นแหละจ้า อ้าว Queen of Cups Reverse กำลังดีลอยู่กับชาวธาตุน้ำที่อารมณ์แปรปรวนหรือเปล่าเอ่ย เมถุนมันก็เลยทำให้คุณแปรปรวนตามด้วย แล้วก็ Five of Cups นะคะ Upright อืม อะไรต่อ Nine of Cups Reverse โอเค เมถุน อันดับแรกเลยเราจะบอกว่าคนคนนี้นะคะ ค่อนข้างยึดติดกับพลังงานคุณพอสมควรเลย ไม่ว่าคุณกับเขาจะรู้จักกันมานานแค่ไหนก็ตาม แต่ด้วยความเป็นเมถุนเนาะเมถุนจะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ go lucky happy ending กับชีวิตอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เราจะบอกตรงๆเลยนะ ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตาม แต่พลังงานมันขึ้นมาประมาณนี้ว่า เคยจะ move on หลายครั้งมาก <laughs> แต่มันไม่สำเร็จ กลายเป็นว่าตอนอยู่กับคุณ หรือคุณอยู่กับเขา หรือช่วงที่คุยกันหรืออะไรก็ตามแต่ที่ยังไม่ได้คิดจะ move on มันเหมือนภาระทางใจมันไม่มี แต่พอเริ่ม move on ไปปุ๊บ ไอตัวนี้ก็มาทันทีอารมณ์เหมือนประมาณว่าเออ จริง ๆ อยู่ ไม่ต้อง move on นะ อยู่ที่เดิม คุยบ้างไม่คุยบ้างคบกันไปแบบนี้มันยังดีกว่าไม่มีกันและกันในชีวิตเลย นี่คือสิ่งที่เขาคิดในตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานแบบนี้เลยสำหรับคนที่เข้ามาส่องนะคะส่องเมถุนเนาะคุณไปปรับเปลี่ยนสถานการณ์และบทบาทได้เลย อาจจะเป็นเมถุนที่คิดแบบนี้กับคุณ และความคิดจากพลังงานหน้าไพ่กองตรงนี้เลยก็คือว่า คนคนนี้นะคะเขาอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสมดุลมากกว่านี้ เพียงแต่เขายังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรได้เลย มันขึ้นมาว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเด่นๆ ติดขัดตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่ามีคนอื่นหรืออะไร น่าจะไม่มีใครเลย แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องไปเยียวยาก่อน นั่นคือความรู้สึกของตัวเขาเองจิตใจ เราคิดว่าคนคนนี้ไปผ่านอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตมาค่อนข้างโลดโผนพอสมควรนะคะ มันเลยทำให้เขายังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไร เพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวเขายังเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ แล้วถ้าเขายังทำให้ตัวเองมีความสุขไม่ได้ เขาก็ทำให้คุณมีความสุขไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นถ้าคุณสงสัยว่าทำไมความรักความสัมพันธ์มันติดอยู่ตรงที่เดิม มันไม่ไปหน้ามาหลังสักที นั่นมันเป็นเพราะว่าตัวเขายังติดกับปัญหาเดิมๆที่เขายังก้าวข้ามไม่ได้นั่นเอง มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำให้มันถูกต้องนะคุณ ไพ่เยอะมากเลยที่เขาอยากจะทำให้มันถูกต้อง แต่เขายังไม่ได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำในตอนนี้ คนคนนี้ยังอยู่บนความเศร้าอยู่เลย ยังมีหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่เขาจะต้องตัดทิ้งมันไป แล้วก็ทิ้งอดีตไว้เป็นอดีต แล้วก็ move on ไปอยู่กับอนาคต ดังนั้นมันอยู่ที่เขาเลยว่าเขาจะกล้าข้ามไอ้ตรงนี้ไปได้เมื่อไหร่ อืม แอบสงสารนิดหน่อยเลยอะ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึกให้คุณรู้ด้วยนะ ต่อให้คุณไปถามเขาเธอ เธอรู้สึกยังไงกับฉัน เขาก็จะไม่ตอบ เขาก็จะนิ่งๆ เพราะอารมณ์เหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้ความหวังลมๆแล้งๆกับคุณนั่นแหละว่ามันจะไปต่อกันได้ แต่พอคิดว่าจะไปจากคุณเขาก็ไปไม่ได้อยู่ดี เพราะเขามีความรู้สึกว่ามันติดๆอยู่ตรงที่ว่ามีคุณดีกว่าไม่มีคุณ อย่างน้อยยังมีความอุ่นใจในชีวิต อย่างน้อยไม่ได้คุยกัน แต่คุณก็ยังเป็นความอบอุ่นในชีวิตของเขาอยู่นะคะ เพราะดูเหมือนว่าคุณก็ค่อนข้างให้เขาเยอะพอสมควรนะเมถุน เราเข้าใจแหละอะ อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นเมถุนเยอะในชาร์ตเกิดเรา เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างนะ เราทุ่มเท แต่ถ้าไม่ทำคือไม่ทำเลย อย่ามาบังคับนะจ๊ะ เมถุนไม่ทำเมถุนดื้อ <laughs> ดังนั้นเราคิดว่าที่ผ่านมาคุณก็น่าจะให้เขาเยอะแล้วเขาก็รู้จุดนี้ได้ว่าคุณให้เยอะ ตัวเขาก็อยากให้คุณคืนในรูปแบบที่คุณให้เขานั่นแหละ เพียงแต่แม้แต่ตัวเขาเองเขายังทำให้ตัวเองมีความสุขไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราคิดว่าคนคนนี้น่าจะมองคุณมาจากที่ไกลๆ แอบส่องชีวิตคุณ จริงๆมันไม่ได้มีไพ่ส่องหรอก แต่ความรู้สึกเราบอกว่าเขาเป็นแบบเนี้ย แล้วเขารู้สึกว่าคุณคือความอบอุ่นใจ ดังนั้นคนที่คิดแบบนี้ส่วนใหญ่ เขาเห็นคุณในโลกออนไลน์เขาก็ happy แล้วนึกออกไหมเอ่ยอะอย่างน้อยอุ้ยเมถุนยังอยู่ ยังเห็นโสดอยู่ยังไม่ได้มีใครอะ happy แล้ว แต่ถ้าวันหนึ่งตัดคุณไปโดยการบล็อกคุณเดินจากไป move on ไปเลย มันไม่มีเพราะอะไรรู้ไหมความสุข เพราะเขาไม่สามารถมองเห็นคุณได้อีกแล้ว นึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นอย่างที่เราบอกถึงแม้มันจะไม่ได้มีไพ่สองแต่เราคิดว่าคนคนนี้ดูคุณอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่เก็บไว้เป็นความรักที่ซ่อนไว้จากไกลๆ อารมณ์เหมือนมองคุณอยู่ห่างๆ เห็นคุณมีความสุขเขาก็ยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาขอเปิดอีกสักสองใบนะคะ ก่อนที่เราจะดูไพ่ข้อความ Hermit อ่า <laughs> เมื่อกี้บอกไม่มีไพ่ส่อง แต่ไพ่นี้มา Hermit ก็ไม่ต่างจากไพ่ส่องเท่าไหร่นะคะ เห็นตะเกียงไหมเอ่ย เมถุนเราอยู่ตรงนี้นะ ถึงแม้เราจะอยู่ในถ้ำเงียบๆ แต่เราก็แอบดูเธออยู่ เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ เวลาที่เธอเอ่อไปเต้นใน TikTok ฉันก็แอบดูเธอนะ น่ารักจังเลย happy ฉันก็ยิ้มตามอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเมถุนจ๋า เราจะแนะนำวิธีการอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากให้คนคนนี้ก้าวข้ามปัญหาต่างๆในชีวิตของเขาได้ไวๆ เติมความสดใสให้ชีวิตตัวเองเลย ไม่ต้องไปเติมให้เขา เติมให้ตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเติมให้ตัวเองคุณมีความสุขแล้ว เขาเห็นความสุขของคุณ เขาก็มีความรู้สึกที่มันดีขึ้นด้วย ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยสำคัญ เพราะอะไร เพราะเขาคิดว่าตัวเขาเองเขายังหาความสุขให้ตัวเองไม่ได้ แล้วเขาจะหาให้คุณได้ยังไง พอทีนี้ถ้าเขาเห็นคุณมีความสุขใช่ไหม ไอ้แรงสะท้อนความสุขที่คุณมีมันตีกลับมาที่เขา เขาก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นแล้วสักวันหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ พอเขาเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองได้ปุ๊บ เขาก็จะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นที่จะให้คุณเข้าไปแล้วก็ได้มีส่วนเติมเต็มให้คุณและให้คุณเติมเต็มให้เขาด้วย ต่างคนต่างเติมให้กันนึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นตอนนี้เลยนะคะ เขาจับตามองคุณอยู่เนาะ ต้องมีความสุขมากๆนะ อ้าว อีกใบหนึ่ง นั่น อ้าว <laughs> แฮปปี้เลยเรา พอเจอไพ่แบบนี้เรามีความสุขแทนเลยนะ เพราะว่า อ่า การเจริญเติบโตแล้วก็จะสานสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะ แต่อันดับแรกต้องมาจากที่ตัวเราก่อนนะ ไปตัดความเบื่อความเซ็งออกให้หมดก่อน เหมือนที่เราบอกเมื่อกี้แหละ เรื่องการงาน โกหกตัวเองไปก่อน เราไม่ได้ชอบคนโกหกนะ แต่อันนี้เราไม่ได้ไปโกหกคนอื่น เราแค่โกหกตัวเองว่า เฮ้ย ไอ้ที่เราทำอยู่มันไม่ใช่งาน มันแค่ทำงานเล่นๆอดิเรกเฉยๆงานอดิเรก มันจะได้สนุก มันคือทริคง่ายๆที่เราทำมาตลอดชีวิต เราเป็นคนขี้เกียจนะ เอาจริงๆ แต่พอเราโกหกตัวเองแบบนี้ เฮ้ย มันได้ผลนะ แล้วมันก็สนุก แล้วมันก็กลืนไปเองตามสถานการณ์ ดังนั้นลองดูนะคะ เพราะถ้าเราเลิกเบื่อกับบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวละ มันจะทำให้เรามีความสนุกกับสิ่งรอบๆตัวมากเพิ่มขึ้นเช่นกันแล้ว ไอ้ความสนุกสนานเหล่านี้ก็จะไปอยู่ที่คนคนนี้ เขาก็จะได้ไปเยียวยาตัวเองไวๆ เพราะคุณช่วยเขาได้มาก อย่าลืมว่าเขา move on จากคุณไม่ได้เนาะ ถอนหายใจเหนื่อยแทน มา เดี๋ยวเรามาดูเรื่องข้อความดีกว่าว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกเราบ้าง มาดูซิขอเจ็ดใบไม่เอาเยอะ เดี๋ยวมันจะแน่นไปเนาะ มาเขามีอะไรอยากจะบอกบ้างนะคะไพ่ข้อความต่างๆ เขา move on ไม่ได้ เพราะเขา move แล้วเขาทุกข์กว่าเดิม อ้าว นั่น <laughs> เขาบอกว่าคนที่ใช่สำหรับเขาก็คือคุณมาตลอดเลย มันคือคุณมาตลอด ดีใจด้วยนะจ๊ะ โอเค แล้วเขาก็คิดถึงช่วงเวลาที่เขากับคุณได้คุยกัน อ่า ถ้าเคยเจอกันแล้วก็คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ใช้เวลาร่วมกันนะคะ แต่ถ้ายังไม่เคยเจอคือ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อ่านข้อความเดิมๆ ซ้ำๆ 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 อยู่ที่เดิมนึกออกไหมเอ่ย คิดถึงนั่นแหละ ง่ายๆ ก็คิดถึงมาก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ อืม อุ้ย อันนี้เหมือนของราศีตุลเมื่อกี้เลย แล้วเราเป็นทั้งตุลทั้งเมถุน หรือว่ามีคู่กรณีเราแอบดูดวงเพราะแอบดูดวงถึงเราเนี่ยเขาบอกเขาแอบดูไพ่ทาโร่แล้วก็ถึงคุณนะคะ อยากรู้ว่าความคิดคุณความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นไงนะ อย่างเช่น พี่กะคะตอนนี้เมถุนรู้สึกอย่างไรกับเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นไปได้เนาะมนุษย์เรา ขนาดเรายังดูเลยใช่ไหมถูกปะ อ่ะ อันนี้เพลงอีกเขามีเพลงให้คุณด้วยนะคะ คุณเชื่อไหมว่าออกมาทุกราศีเลยไอ้เพลงเนี่ย คนสมัยนี้บางทีก็ขี้อายเกินไปที่จะเปิดความรู้สึกออกมาตรงๆเนาะดังนั้นเพลงจะช่วยได้ เขาฝันถึงคุณด้วยนะคะ คุณจ๋าคนคนนี้อาการหนักมากเมถุน เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกนะ เพราะอย่างที่ไพ่ขึ้นมาเขามีความรู้สึกเยอะมาก แต่เขาไม่แสดงออก เพราะเขายังไม่พร้อม อ่าเขามีอะไรมาให้คุณด้วยนะคอยดูอาจจะส่งเพลงมาให้ก็ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก โอเค เราเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงไม่ค่อยมีความสุข แล้วทำไมเห็นคุณแล้วเขา happy เพราะราศีเมถุนส่วนใหญ่จะมีความเป็นเด็กในตัวค่อนข้างสูง คุณจะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งไม่โตสักทีเหมือนเราอายุปูนนี้เลยเราก็ยังไม่โตนะ เนี่ยเขาบอกว่าเขามีปมในวัยเด็ก เพราะฉะนั้นพอเขาเห็นใครสักคนหนึ่งที่มีความเป็นเด็กในตัวแล้วมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มันไปเติมไอจุดหมองๆของเขาให้มันสว่างไสวขึ้นมา ดังนั้นเมถุน happy ต่อไปนะคะ พอเท่าที่ดูข้อความค่อนข้างโอเคเลยคือ คนคนนี้น่าจะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกอะเอาตรงๆ ดูเหมือนคิดถึงคุณเยอะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะบอกแล้วเขาก็ move on ไม่ได้ด้วย ดังนั้น ไหนๆคุณก็เป็นแสงสว่างให้เขาแล้ว คุณอย่าทำให้แสงสว่างตัวเองลดลงนะ แต่ก็อย่าทำให้มันแสงจ้ามากไปกว่านี้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันแสงสว่างมากเกินไป มันทำให้เราแสบตาแล้วเรามองเห็นภาพไม่ชัด เอากลางๆเท่านี้กำลังดีค่ะกำลังดีเลยเนาะโอเคเมถุน เป็นการอ่านไพ่ที่ happy มาก ไม่เหนื่อย ชอบ ชอบจริงๆ เพราะเราชอบพลังงานประมาณนี้ เราชอบความรักที่มันดีๆ ถึงแม้มันจะยังไม่ชัดเจนก็ตาม แต่อย่างน้อยก็มีความรักที่ดีให้กันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามองคุณเป็นแสงสว่าง แล้วก็ไม่มีคุณนี่คือความทุกข์เลย แต่จะเสียอยู่อย่างหนึ่งนะ คนคนนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ชัดเจนกับคุณเขาจะเกาะติดคุณเลย แล้วในขณะที่เมถุนขี้รำคาญ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องลองไปปรับตัวเองดูให้ดี เราชอบนะ คนประเภทนี้แต่เราก็ขี้รำคาญ เข้าใจคุณเหรออะ <laughs> โอเคนะคะ เมถุนถ้าชอบการอ่านสไตล์เรานะ ช่วยสนับสนุนให้เราได้แสน sub ไวๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย